โอเคครับผมก็สวัสดีผู้ชมทุกคนเลยนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับ ARK Primal Fear ของเราอีกเช่นเคยครับผมสำหรับเมื่อ part ที่แล้วนะครับก็ได้บอกว่าจะไปจับ Celestial ครับ แต่พอจะมาไปจับจริง ๆ แล้วปรากฏว่าไม่สามารถที่ผลิต kibble ได้นั่นเอง เพราะว่าของนี่แบบใช้เยอะมากเลยครับ มันขาดไปพวกระดับขนนกต่างๆอ่ะเออผมก็ไม่รู้ว่าจะไปเอาจากที่ไหนนะ แล้วนี่ไข่ตัวอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ไข่อัลฟาเอาอัลฟาของใครอะของเราเหรอ ของเราก็จอดอยู่นี่นี่หว่า ไม่เป็นไรครับถือว่าใช้ประโยชน์ได้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะจับเป็นพวกแบบ Fable นะครับกับในส่วนของ Apex แทนอ่าเพราะว่าไอ้พวกนี้ก็น่าจะจับได้ไม่ยากเท่าไหร่ครับโอ้ยกัดปิว กัดทีปิวโอ้ <laughs> ลอยอย่างไกลเลยแม่แล้วเยอะเหลือเกินเลยนกพวกนี้ จัดไปให้อุ้ยกัดไม่โดนหรอกตัวนี้เอาเอาเอาจะโฉบจะโฉบมันกินปลาเว้ยตีแน่เอาให้ลอยส่ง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 ให้ลอยส่งให้ลอยอย่างเดียวล่วงล่วง นี่โดโดใหญ่อันนี้อะไรเนี่ยโดโดตัวนี้ Toxic Dodo นะครับ ผมว่าตอนนี้ผมขอเคลียร์นะพื้นที่แถวบ้านก่อนดีกว่ารำคาญคอยาวมากเลยเนี่ยไอ้พวกบาคิโอซอรัสนะครับอันนี้ Fable เหรอกินเลยครับอ่ากินได้มีอะไรบ้างเนี่ย มีแบบว่า feather ไหมไม่มีนะโอเค feather น่าจะหายากน่าจะได้จากพวกนกอะ่ะ แต่ผมสังเกตว่าผมฆ่านกมาแล้วมันก็ไม่มีไม่ใช่ว่าเดี๋ยวลองพิมพ์ดูดิ เนี่ยที่ตัวผมไม่มีนะครับ ที่ตัวนี้มีไหมไม่มีด้วยโอ้เอาไงดีวะจะไปหาที่ไหนดีเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะบุกเข้าบึงกันแล้วทุกคนไปไปวินกเยอะมากนี่จัดอัดไปเฮ้ยตัวนี้ Fable ปะเนี่ย เอาฟาร์มเร็วนี่ครับอันนี้ยังไม่เอาครับผม แต่จริงๆแล้ววันนี้เราควรจะจับแบบพวก Fable นะครับกับ Apex แถวบ้านก่อน เพราะว่าเราจะได้ทำการผลิตที่ขี่ได้ง่าย เอาละเดินหาเรื่อยๆครับ พูดถึงว่า Alpha Ankylo แล้วเฮ้ยเราเคยยิงสลบไปตัวหนึ่งนี่ว่า นานแล้วมันตื่นยังวะเนี่ย น่าจะอยู่ด้านนู้นโอ้ยไกลนะ <laughs> ไกลอยู่เหมือนกันว่ะไม่เอาดีกว่าถ้าเกิดว่าจับไปน่าจะง่ายกว่ามั้งอ่าวันวันนี้เอาอัลฟานี้ก่อนเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวผมเอาไอ้นี่ออกไปว่ะ crossbow แป๊บหนึ่งเอา crossbow มาก่อน น่าจะเป็นอันนี้เอาละโอเคเตรียมครับผม ใช้ลูกดอกของ mod นะครับเป็น mod Narcotic ดีกว่า จัดไปยิงเรียบร้อยลูกเดียวอยู่ ทางฝั่งนู้นสามขาวปกติโอ้โห Alpha Ankylo เยอะมากแล้วนี่นกตัวนี้สายพันธุ์อะไร ขอสแกนนิดนึง ตัวนี้ก็อัลฟาเหมือนกันน่าจะขี่ได้ครับอะไรด้านหลังเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่ามาอย่ามา อย่ามาหลับไปก่อนเอาด้วยดีกว่ามั้งเนี่ยตัวนี้เออยิงอุ้ยพลาดครับโอ้โหเอาใหม่เอาใหม่เออเฮ้ยเฮ้ยพลาดได้ไงเนี่ยมึงจะไปทางไหนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเหลี่ยมเฮ้ยทำไมไม่โดนวะ เฮ้ยเอา ไม่โดนง่ายวะทุกคน อื้อกว่าจะโดนปะโท มันน่าจะเป็นที่ผมยิงอ่อนเองนะครับอ่าเดี๋ยวเราใส่ alpha kibble กันดีกว่า พิมพ์อัลฟาไปน่าจะเจอเลยนี่นี่นี่อัลฟามีหลายแบบใส่เข้าไปแล้วก็ tame helper ช่วยเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลาเกียรติรอครับผมอ่ะกินไปไอ้หนู กินไปเนี่ยเอา Apex เหรอเอามันเป็นดีโล Apex เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้ไม่ได้อ่านชื่อนี่ไง Apex มีเอาโอเค เรียบร้อยครับอือ ได้มาโดยบังเอิญ แล้วก็เสียดายว่าขี่ไม่ได้ว่ะ เออทำไมไม่ให้ขี่ให้ได้วะเนี่ย แล้วตัวเนี้ย ตัวนี้อัลฟาโอเค อัลฟาหวังว่าคงขี่ได้เว้ย ใส่เข้าไปครับกิบเบิลเรียบร้อย อ้าว อันนี้ไม่ต้องใช้ของเลยว่ะ มันได้ทันทีขี่ได้เลย เฮ้ย ขี่ได้เลยจริงด้วย โจมตี นี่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 น้ำหนักผมเยอะไปนิดนึงครับ ตอนนี้เติมก่อน อ่า เลือด สองพันหกร้อย นะครับ สำหรับอัลฟาใน mod นี้ก็ถือว่าไม่ได้โหดอะไรมากมายนะสำหรับ damage กับเลือดนะครับ มันจะมาแบบพอดีพอดี ถ้าเทียบกับอนูนากิแล้วอนูนากิจะโหดมากกว่า อ่า ทีนี้ standby ขอลองท่าครับ ขึ้นบินก่อนครับผม ตอนนี้ตัวใหญ่มากเลย โอ้โห ไซส์นี่เกือบเกือบเท่าเควสซอเนี่ย ใหญ่กว่าอาเจนนะครับ แล้วก็ใหญ่กว่าไอตัวปากแหลมที่ขวา ที่ขวาไม่มี ไม่มีอะไรเลยมึงเนี้ย น่าจะมีอัดอย่างเดียว กดคลิกซ้ายอัดได้อย่างเดียวนะครับ speed ถือว่าค่อนข้างช้า อ่า damage ได้อยู่ มาตามข่าวตัวนี้อัลฟาแน่นอนเลยนะตายยากครับ โอเค ข้ามไปเลย เรียบร้อย ทีนี้ลุยกันต่อเดี๋ยวใช้นกตัวนี้ต่อเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเดินทางไปหาจับตัวเท่ๆนะครับ จริงๆ พวกระดับ Elemental นี่ก็เป็นตัวที่แบบน่าจับนะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างที่หายากมีน้อย จริงๆ ถ้าจะให้สมบูรณ์มีทุกตัวผมว่าเราต้องเปลี่ยน map ไปอยู่พวกแบบวากิโลอ่ะ น่าจะโอเคว่ะ แต่ไม่แน่ใจว่าการเกิดการ bug จะเป็นไงบ้าง เอาล่ะ ตรงนี้เราเจอ airdrop ครับ ผมจะพาทุกคนมาดู airdrop ก่อน ไม่ต้องรีบน้องๆ เรื่อยๆ เหมือนมีเสียงงูอ่ะ เดี๋ยวนะ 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 มีปะไม่มีนะ โอเค ปลอดภัย ปลอดภัยค่อยเก็บ โอ้โห ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็เอามาไว้ก่อน นกนกเอ้ย นี่นี่นี่มาแล้วงูมาแล้ว ข้างหลัง ข้างหลัง ข้างหลังแล้ว นี่แหละจิกหัว อือหือ ว่าแล้วได้ยินไม่มีพลาดหรอก ไอ้เรื่องหูผมอะเป๊ะๆ แต่ว่าตาผมว่ามันถั่วให้นะนี่ <laughs> ไป มาโจมตีอุ้ยดีด อุ้ยอะไรลูกอู้อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ เฮ้ยอะไรวะ อุ้ย โอ้โห พังหมดเลยพี่ ไม่รู้อะไรเหมือนกันว่าอยู่ด้านนู้น เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ถอยออกมาก่อน ผมว่าต้องเป็น demonic แน่นอนเลยเนี่ย ชัวร์หาตัวไม่เจอ เฮ้ยมัน โอ้ มันหางไฟเหรอ นี่อันนี้ อันนี้เจอตัวแล้ว demonic demonic จระเข้นะครับ ค่าสลบเจ็ดแสนกว่า เฮ้ย แล้วชุดเกราะทองเรากันมันได้ยังวะ ไม่แน่ใจยิงให้สลบไว้ก่อนไหม เดี๋ยวค่อยมาจับวันอื่นได้ โอเค เอาละ passive นกก่อนครับ หูดูมันพ่นไฟดิโคตรเท่ ยิง ยิงมั่วไปก่อน ไม่โดนว่ะ โอ้โห ควันนี่ต้องบอกเลยว่าสุดจริง อุ้ยโอ้เฮ้ยโดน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  อยู่ไกลๆยังโดนไฟครับ อุ้ยแรงว่ะ ไปดีกว่าเว้ย ไป ยังไม่ไหวแต่ถือว่ากัน damage ได้ดีครับโอ้โหดูเลือดลงดิโคตรเยอะ เสียหายไปโอ้โห ค่อนข้างทีเดียวครับครึ่งหมื่นครับ ประมาณ ห้าพัน นะครับคร่าวๆเดี๋ยวไปหาจับตัวอื่นก่อน นี่ไงนก Fable ใช่ป่าวะตัวนี้ กิน special kibble อ๋อนกมาลิน เออเนี่ยน่าเอา เอาไปดูแล้ว ผมว่ามันมีพลังพิเศษอะตัวมันแบบมีออร่านิดๆจะจับยังไงดีวะเนี่ยบินไวมากเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งทุกคนถ้ามันไม่ลงมาก็น่าจะยังจับไม่ได้นะครับในตอนนี้ กินอาหารกินอาหาร เฮ้ยนี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่อะไรเนี่ยอันนี้คอยาว คอยาวไม่เอาครับ อุ้ยอันนี้นอนตายแดงก่ำเลยโดนใครฆ่าวะเนี่ย คงไม่ใช่แบบคอยาวตีกันเองนะ นกอยู่นี่ มันไม่ลงจอดง่ายมันกลัวหรือเปล่าวะ ผมว่าไม่แน่อาจจะกลัวก็ได้ไอ้ตัวนี้ใช้อาวุธได้ไหมใช้ไม่ได้ด้วยโอ้โห ยังยากอยู่ครับสำหรับการจับนกอุ้ยหินแตกเลย <laughs> หินแตกจากตัวอะไรวะ ไม่ลงทักทีลงนี่ลงนี่ลงนี่อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้นี้ยิงก็ได้นี่หว่า ไอ้ลูกปืนอันอันเนี้ยเนี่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 ยเออเอานี้ดีกว่าเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ลงแล้ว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 สัตว์ใส่เรียวรัวโอ้โหเรียบร้อย รัวๆครับเมื่อกี้โดนแทบทุกดอก special kibble เรามี จัดให้ ตามด้วย Tame Helper ไอ้น้อง เรียบร้อยทุกคน แค่นี้แหละไม่มีอะไรมากนี่มีปิ้ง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 ด้วยเรียบร้อยครับผม มาลินนกปากแหลม เคโย เนื้อนี่ต้องใช้ในการรีเลือดเยอะมากเลย อ่ะกินไปเดี๋ยวลองขี่ด้วยขี่ได้เลยปะ ต้องใช้ที่ขี่ของมันอุ้ยเลือดมาเป็นหมื่นเลยเว้ย เลือดเป็นหมื่น damage สองพันแปดค่าพลังเดิมๆถือว่าค่อนข้างเยอะทีเดียวครับ ทีนี้ก็ต้องเตรียมที่ขี่มาลินเทอราโนดอนเดี๋ยวดูก่อนว่า ครับยังไงบ้าง นี่ไงมาลิน saddle ตัวนี้มันคล้ายๆของโบเลราท็อปปะเนี่ย อ๋อมันบอกใช้กับยูนิคอร์นนะอันนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งใช้กับเทอราโนดอนโอเคได้แล้วแต่มันต้องใช้โต๊ะ smithy ของ Primal ครับผมเอาไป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  กลับบ้านหรือขึ้นเขาดีวะเนี่ย ขึ้นเขาน่าจะใกล้กว่าไหมกลับบ้านอยู่ด้านนู้นเนี่ยบนเขาเรามีอยู่โต๊ะ craft นะครับอ่ะ เดี๋ยวมาว่ากันที่เขาเลยแล้วกันได้ไปเรื่อยๆขี้เกียจขี่กลับไป เดินทางกันต่อเดี๋ยวยังไม่จบวันนี้จับเยอะทุกคน ข้างล่าง airdrop เขียวไม่เอาโอ้เฮ้ยเฮ้ยมีการยิงกันโอ้โหปลาปลากระจาย <laughs> ปลาลาบเคยได้ยินไหมปลาลาบอะเนี่ยนี่ไงเห็นภาพก็วันนี้แล้วเว้ย ไปครับผม ภูเขานี่แหละตรงนี้แหละที่เราเก็บนะครับ smithy ของเราไว้ ผมวางไว้ตรงไหนวะเนี่ย ต้องมาหาอีกพักหนึ่งอีก เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวลงนี้ก่อนแล้วกันเอาไปไปจอดด้านนู้นเลย ให้ตัวนี้ไปก่อนเดี๋ยวผมไปหาอุปกรณ์ผลิตของแป๊บวินี่นกอะไรเนี่ย เฮ้ยนกมาใหม่เนี่ย อ๋อเป็นไฟ Megaraptor นะครับ ค่าสลบเอ้ยไม่เยอะนี่น่าจับอยู่นะ เพราะว่าค่อนข้างหายากเดี๋ยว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 มาจับ เดี๋ยวขอไปหาโต๊ะก่อน โต๊ะโต๊ะโต๊ะนี่ไงโต๊ะเรา เอาหายหมดเลยอะ มันเหลือแต่ foundation เฮ้ย อะไรวะ หายไปหมดเลยของ งั้นเดี๋ยวจับ Megaraptor ก่อน เซ็งเป็ดเลยเว้ยหรือว่ากูเป็นคนแบบ demolish มันไปวะ อันนี้อะไรสลบอยู่เนี่ยสลบหรือตายวะตายแล้วนี่หว่าเอากินก่อน เป็นพวก toxic แล้วไอ Megaraptor อยู่ไหนบินไปนู่นแล้วโอ้โหบินสูงนี่หว่าอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอนี่ได้ สอยเลยเอาหัวเลยปุ๊บเข้าไปที่หัวปุ๊บเอ้ยเอ้ยโอ้โห reload ครับ reload มันมาใกล้แล้ว เจออันนี้ใกล้ต้องเจออันนี้โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยดุว่ะ อุ้ยพลังอย่างดุเมื่อกี้ กะว่ายิงแล้วมันจะร่วงเสือกเลยไปได้อีกชุดหนึ่ง โอเคมาโอ้ย เฮ้ยก็แรงไม่แพ้ Demolic นี่ว่า หุ้ยเสียงอะไรเนี่ย โอ้โหดูดูโอ้ Celestial นี่ว่า Celestial ยิงด้วยหูคือมันมีพลังระเบิดไงมีน้องเขาพิมพ์มาบอกแล้วแต่ว่า ไม่สามารถจับได้ ขาดพวกขนนะครับต่างๆ ต้องไปหาจากบอสหรือจากอะไรวะเนี่ยเอ้าแล้วไอ้นกตัวเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสแกนหามันก่อนดิ ยิงมันร่วงแล้วไม่ใช่เหรออันนี้นี่นี่อยู่นี่โอเค อุ้ยตรงนี้ยืนยากนะเนี่ย เอาเรามาครับใช้ Elemental Elemental มี เปิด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 ยากจัง อ่ะพิมพ์ Elemental เข้าไปอันนี้ป่ะ โอเคตามด้วย Tame Helper เอาเรียบร้อยไม่ต้องใช้เว้ยได้เลย นี่ขี่ได้ด้วยอุ้ยโคตรไว บ้าเอ้ยไวเกิน อุ้ยไวสุดๆเดี๋ยวลองท่าไม่ตายคลิกขวาโอ้โห พ่นไฟได้ด้วยท่าพ่นไฟเหมือนมังกรเลยว่ะอุ้ยยังแจ๋ว Megaraptor ยักษ์นะครับที่บินได้ กด C กด C C ไม่มี X ไม่มี Space ลงจอดโอ้โหโคตรไวเลยสุดๆดูแล้ววิ่งที่พื้นได้ด้วยที่พื้นพ่นไฟได้ป่ะอุ้ยที่พื้นก็พ่นไฟได้ว่ะอุ้ย ตัวนี้จัดว่าเด็ดอ้าวบินเลยโอ้โห ดู ดูมันล่อนเนี่ย มันล่อนเหนือเมฆโอ้โหนี่แหมไวจริงเว้ยเฮ้ยมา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 ลงนี่หน่อยโอ้โหไม่แหลกด้วยอือเผาหายเผาหายครับน้องๆมาเลยครับ ผมมีความรู้สึกว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยจะติดแบบศึกมันๆผมมากเลยพอไม่จัดแล้วแบบมันเรียกร้องเหลือเกินครับเอามาเด้ก็มาเลยครับได้หมดนะครับเผานี่ซากแตกกระจายแตกกระเจิงเออเออนี่แหละจัดเคลียร์เคลียร์พื้นที่ก่อนฮะเดี๋ยวเราจะจัดศึกมันๆนะครับท้ายคลิปครับผมเผาไป ได้อยู่สบาย damage เติมมาเยอะๆหน่อย อุ้ย damage ขึ้นอย่างดี เทียบกับโดมินันเล็กถือว่าตัวเลขเยอะมากครับแต่ว่า ความรุนแรงเป็นยังไงเราไม่อาจรู้ได้ครับเลือดตอนนี้อยู่ที่ สี่แสนเท่าไหร่ เก้าหมื่นสามพันสี่ร้อย โอเคแล้วประมาณนี้ มาเดี๋ยวเราไปลอง dummy ก่อน dummy เรามี dummy เราอยู่เขตด้านนี้ใช่ไหม อ่าบินกลับมาลอง dummy กันเลยเราบินไวอยู่แล้วกลัวอะไรครับ โอเค แล้วนกอะไรเนี่ยนกที่เราจับไว้นี่ว่า มีบ้าน เอ็น พี ซี ด้วยฮะตอนนี้เผาครับเผาเผาอุ้ยอุ้ยค้างค้างอุ้ยค้างแต่แตกครับ แตกกระเจิงครับผมอีกสักทีเผาไปอุ้ยอุ้ย damage มันทำลาย foundation ไม้ได้เลยนี่หว่าเฮ้ย ใช้ได้ว่ะดูดิโหพังกระเจิงครับตรงนี้เผาเก็บให้เรียบครับโอ้มันโหดเกินไปปะเนี่ย ไปลอง dummy กันโหดไปโหดต้องอยู่ที่ dummy แล้วล่ะ มีแหลกๆไว้แถวนี้ อ่ะลงจอด damage damage ห้าล้านสี่โห โอ้โห พลังไฟนะครับสามล้านห้าแบบโอ้โห damage แบบ multiple มากเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน มันใช่เหรอวะเนี่ยโอ้โหมันโหดเกินนะอย่างนี้ เดี๋ยวตอนนี้ผมขอเติม damage อีก มันมี max เอ็กซ์ พี อีกไม่ใช่เหรอวะ max เอ็กซ์ พี นี่ไง max เอ็กซ์ พี อยู่นี่ไง เอาลองไว้ แต่ว่าไม่ได้อัพสุดนะต้องบอกไว้ก่อน จะอัพ damage ที่หนึ่งล้านแค่นั้นแหละ ต้องกดกันเมื่อยนิดนึงนะ คุยกันใหญ่เลยเว้ย <laughs> เอ็น พี ซี คุยกันใหญ่เลยเว้ยไม่มีใครโจมตีเราได้กับอะไรเนี่ย bomb next tier อ๋อ แบบว่าให้ไป bomb วะไป bomb เผ่าใหม่วะเออน่าจะประมาณนั้นวะ ไม่แน่ใจไม่รู้ว่ากูแปลถูกหรือเปล่าช่วงนี้กูก็โง่ๆภาษาอังกฤษอยู่ เอาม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 าขอ damage หนึ่งล้าน โอเคไปล้านหนึ่งนะ damage โอ้โห ยี่สิบหกล้านกับสิบเจ็ดล้านว้าว ไปหา Origin เลยทั้งนั้นน่ะ เฮ้ยแต่ว่าเลือดไหวป่ะ เออจะติดที่เลือดเลยดิเดี๋ยวเติมเลือดก่อนแป๊บหนึ่ง ขอเติมเลือดไปแบบให้มันมากกว่านี้สักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคเอาสักหลักห้านะครับ อ่าไปน่าจะประมาณห้าล้าน มาได้แล้วประมาณนี้ ที่เหลือก็แค่รอรีเลือดมันมียารีเลือดอยู่นี่หว่า Health Potion นะ อันนี้อ่าโอเค รีเลือดไปเลยด้วยยาไม่ต้องเสียเวลา Origin มาเกิดหรือยังครับ ถ้ายังไม่มาผมขอเหอะครับเผา อุ้ยกระจายกระจายเลย Celestial เป็นไงฮะจัดครับสลายครับผมสบายชิวๆตรงนี้ต่อดูเหมือนว่าวันนี้เนี่ยระดับ Celestial นี่จะมาเยอะเลยทีเดียวครับ แต่เมื่อกี้มันขึ้น Apex แต่ตัวสีฟ้ามันเป็น Celestial ไม่ใช่เหรอวะ คือผมไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจบางทีชื่อมันอาจจะไม่ขึ้นก็ได้ เฮ้ยบอสไม่มีเลยอ่ะเนี่ย โถ่เอ้ยพอได้ตัวโหดมาบอสหาย เอาล่ะลงก่อนวันนี้ผมว่าศึกประมาณตัวนี้ไม่มีแล้วกันนะเพราะว่า ในส่วนของการเล่นเรากำลังบู๊แบบสะบั้นหันแหลกกันอยู่แล้วก็เหมือนกับเราจัดศึกก็แหละโอเคไป เราต้องหาตัวที่โหดกว่านั้น ผมหา Origin ก่อน Origin ป่ามีไหมมีไหม เออถ้าจำไม่ผิดเขตนี้มันเคยมีไม่ใช่เหรอวะ ข้างล่างนี่ของเราใช่ไหม มีเสียงวาบวิบวับวิบวับอยู่แถวนี้อยู่เหมือนกัน นั่นไงนั่นไง อ๋อนี่นี่นี่น่าจะเป็น Celestial ไอตัวนี้ นี่ครับอยู่ไทยแลนด์ชัวร์ พ่นไฟไปเลยครับผมจริงด้วยโหเสียงมันจะแบบว่าค่อนข้างจะเฟี้ยวฟ้าวมากเลยครับ นี่ผมเจอแล้ว Origin เจอแล้วเจอแล้วนกนะครับเลือดหกสิบล้าน เจอกับนกไฟครับหน้าตากากๆแต่ว่าเผาไปเลยครับผม เป็นไงการเผาเมื่อกี้ขอดูหน่อย โอ้แรงเว้ยตกห้าล้านครับผมมามาได้ได้ดิแล้วชิวอะชิวชิว ถ้ามันโดนถีบยิ่งแรงเอาหนีเลยครับ Origin หนีเลยครับผมเผาเข้าไปอุ้ย damage โคตรกว้าง เนี่ยดูดิ ชนะแบบไม่ต้องแบบโดนโจมตีเลยเรียบร้อย epic นะครับร่วงไปก่อนต่อด้วย Origin จะร่วงไหมยังไม่ร่วงครับนี่ไงขนมันมาแล้วว่ะ อ๋อมันได้ขนแล้วทุกคนเมื่อกี้ขนดีดมาแล้ว แต่เดี๋ยวผมต้องไปย้อนคลิปดูไม่รู้ว่าดีดมันจากตัวอะไร เอาละมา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 อยู่ไหนเนี่ยอยู่ข้างหลังครับอู้ยังไม่ตายเหรอถ้าตีธรรมดาตีธรรมดาเป็นไงครับยังไม่ได้ว่ะ โอ้สมุนนกมันมาเต็มเลย ลงจอดที่พื้นหน่อยแล้วกันรอครับอยู่นี้ไม่ต้องไปวนอยู่ ช้างก็ช่วยมันเนี่ย เลือดเป็นไงบ้างเลือดเลือดจะหมดแล้วเอาเผาไปมาเผาไฟตายเรียบร้อย รู้แล้วรู้แหล่งขนแล้วเมื่อกี้ดีดมาโคตรเยอะ เดี๋ยวหาดูเข้าตัวไหนเข้าสัตว์เหรอ น่าจะเข้าสัตว์เราครับนี่ไงเออ อันนี้เลยที่ผมขาดนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันออกมาจากอะไรอ๋อมันออกมาจากพวกไดโนเสาร์ธาตุต่างๆนี่หว่า อันนี้ก็ได้จากไดโนเสาร์พิษ สีเหลืองได้จากพวก electric อ๋อก็แสดงว่าได้จากระดับ elemental นะดิ อ่างั้นโอเคได้ไปถึงเวลาแล้วครับกลับบ้านกันดีกว่าเดี๋ยวไปลองดูว่าตอนนี้เราจะผลิตนะครับไอตัว Celestial Kibble เนี่ยเราขาดอะไรบ้าง มามาวันนี้มีภารกิจที่หลากหลายกันนิดนึงนะครับผม ต้องมีการหาของกันบ้าง โอเคมี Origin อีกเปล่า ไม่น่ามีนะมั้งแถวนี้นี่ดูป่าที่โดนถางไป <laughs> ยังไม่ขึ้นเลยทุกคนอุ้ยเนี่ยใช้พลังไฟเผา เดินทางกลับบ้านไม่ยากใช้เวลาไม่นาน ข้างล่าง mod shop ยักษ์ ตัวแปลกตัวใหม่ยังคงไม่มีมานะช่วงนี้ โอเคหลักๆเลยยังเดิมๆอยู่เยอะเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเห็นแบบตัวแปลกๆเจ๋งๆก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับอันนี้มึงมึง มึงจะว่ายน้ำไปไหนเผาเลยบัฟฟูนฟรีล็อก เรียบร้อย ไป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  ไม่ไกลมากนะครับ จากจุดนี้ไปถึงบ้าน สามารถที่จะใช้ตัวนี้บินได้อย่าง high speed แต่มันอาจจะมีกระตุกนิดนึง ข้างล่างนี้มีไหมตัวแปลก น่าจะไม่มีนะตรงนี้อุ้ยแต่ว่าตรงนี้สัตว์เยอะว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอแจมด้วยขอแจมด้วย เผาระยะไกลโดนไหม ไม่โดนว่ะ ต้องใกล้กว่านั้นหน่อย เอาอีกรอบนึง เฮ้ย ยังไงวะเนี่ย โดนตัวเดียวเอง โอ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอ อีกทีนึงดิ ข้องใจ อ่า เรียบร้อย โอ้โห กว่าจะฆ่าได้ พลังไฟของมันนะที่เราเผาไปอ่ะ มันสามารถที่จะฟาร์มเนื้อมาได้ด้วย อะไรชมพูชมพูด้านนู้น อ๋อ นก น่าจะเป็นนกมาลิน โอ้ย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 อู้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 ป่าเรียบเลย หูย คอมกูเกือบพังเลย ไอ้ลิง ลิง demonic อ่า ไว้นี่ก่อน ไอ้พวก demonic นี่ก็ใกล้จะถึงความเป็นจริงที่เราจะจับมันได้แล้วอีกนิดเดียว ไปยาวไปยาวไปใกล้ถึงแล้วทุกคน น่าจะเป็นด้านหน้าตรงนี้แหละ นี่ เออ ถึงแล้วเว้ย ผมว่าใช้เวลาจริงๆก็ไม่นานมากนะ ประมาณสองนาทีนะครับถึง เอาละ ได้เวลาครับ ลงจอดกันดีกว่า โอเค เราจะจอดไว้ตรงนี้ หูวิ่งไวมาก นี่ขนาดไม่ได้เพิ่ม speed อะไรเท่าไหร่นะเนี่ย อ่ะ ทีนี้มาดูครับว่า ไอ้ขนนก เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูลืมเอาขนนกมาแป๊บหนึ่ง เอาไม้หมดเลย เอาใส่ไม่ได้แล้วตัวละครผมนี่ของเต็มนี่ว่า ผมต้องเอาบางอย่างออกไปบ้างเนี่ย เนี่ยบางอย่างผมก็ไม่ได้ใช้ เออ ผมไม่เคยลองไอ้ลูกดอกสีฟ้าในขนขนนี่เลยนะว่าแรงหรือเปล่า เดี๋ยวขอคืนอันนี้ อ่า แล้วเอาขนมา ขนมีทั้งหมด สี่ห้าแบบ โอเค เรียบร้อย อ่า เดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปให้หมด ใส่เข้าไป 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 เดี๋ยวดูนะครับ ในส่วนของ Celestial ว่าจะขาดอะไรอีกบ้าง นี่ขาดเป็นอะไรเนี่ย เอ้ย ขาดธรรมดานี่ว่ะ เออ แล้วโอเมก้ามันจากไหนอะประเด็นคือโอเมก้านี่แหละ ไอ้ Fable นี่ไม่น่ามีปัญหาเราไปจับได้ โอเมก้า เฮ้ย แสดงว่ามีสายพันธุ์โอเมก้าด้วยเหรอ อันนี้โอเมก้าบัตร อ๋อ แสดงว่าผมเคยฆ่าโอเมก้าไปแล้ว หนังโอเมก้าก็เกือบจะครบเหมือนกันครับ เดี๋ยวลองพิมพ์โอเมก้าดูดิมันมีกี่ตัว โอเมก้าซาโก้ โอเมก้าไวเวิร์นอาร์เมอร์ โอเมก้ากิบเบิล อ๋อ มีโอเมก้ากิบเบิลด้วยเหรอ แสดงว่าก่อนที่จะไประดับ Celestial เราต้องมาจับโอเมก้าก่อนนะครับ เออ มันทำให้เราเป็นไปตาม step จริงๆนะสำหรับเกมนี้ เอาล่ะทุกคนก็คงจะต้องว่ากันต่อ part หน้าเพราะว่าอุปกรณ์ยากพอสมควรนะครับ อ่ะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยว part นี้เราจบไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ เพื่อให้กำลังใจให้กับพี่บอลด้วยครับ เจอกันคลิปหน้าทุกคน สวัสดีครับผม